เฮ้ยร้านของฉันนี่มันดูดีจังเลยอ่าฮะอ่าฮะเช็ค อาหารหมาเช็คจ้า และบ้านของสัตว์เลี้ยงอะแบบไหนเราก็รับทำหมด เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เหมือนจะขาดอะไรไป อ๋อจริงด้วย เราจะต้องหาคนทำงานด้วย
สวัสดีจ้ากำลังหาผู้ช่วยอยู่ใช่ไหม ฉันช่วยได้นะ หน้าตาดี ไม่มีเงินแม้พร้อมจะแจกของฟรีได้ทุกเมื่อ
จ้างเลย
งั้นเออเดี๋ยวผมขอโอนยอดแรกไปก่อนแล้วกันนะครับ
ไม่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 มาทำงานก็ต้องทำงานสิคะ
ทำความสะอาดเหรอ โอเค ถ้าเกิดว่าทำงานแล้วก็ก็ต้องทำงานให้มันดีไปเลย ใช่สวยงามมาก โอ้โห เยี่ยมเลยนะเนี่ย นี่นี่นี่อยากจะใส่ชั้นวางเพิ่มไหม
ไม่ ไปกวาดพื้นซะไป ส่วนฉันก็จะเหลาเล็บต่อ
ยุยดินพวกนี้อะไรกันฟ้า ฮะ อะไรอ่ะ บ้าจริง งั้นก็กวาดอีกรอบ
Oh.
เออเออใครวะนั่น
นี่ทำอะไรสักอย่างสิเว้ยเอาสวัสดีค่ะ คือฉันชื่อดินเอง
เออไงจ๊ะ
คือฉันชื่อดัสตี้ โอ้โอ้ลืมไปได้ไงเนี่ย คือนี่หมาฉันเองค่ะ อยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งอ่ะ ก็เลยมาใช้บริการที่นี่แหละ อ๋อ ได้เลยค่ะได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ยังไงซะเดี๋ยวฉันจะดูแลหมาคุณเองนะ ไม่เป็นไรนะคะ ฉันน่ะดูแลสัตว์เลี้ยงมานักต่อนักแล้ว อ๋อ ขอบคุณนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาเนอะ
เอาละได้เวลาประดิษฐ์บ้านของเราละ เราจะต้องวัดขนาดซะก่อน โอเคตรงเนี้ยเป็นฐานนะ เอ๊จะต้องคลุมด้วยอะไรสักอย่าง โอ้โหย่าขอบใจนะจ๊ะอ่าฮะแล้วก็ปูลงไปเลย ทีนี้ก็ใส่รั้ว
เป็นไงเจ้าหมาน้อยชอบเปล่า <laughs> ชอบ
ยังไม่เสร็จเลย ติดกาวให้เรียบร้อย
และเนี่ยเป็นอาหารแสนอร่อยสำหรับแกเลยนะ นี่ไม่กินเหรอ อันนี้จ้ะอาหารแล้วก็น้ำกินเลย อืม อร่อยใช่ปะล่ะ
ใช่แล้วอร่อยมาก
อีอี เออนี่ฉันกินอาหารหมาเหรอเนี่ย
เอาแล้วเรียบร้อย ตรงนี้จะมีกระดูกซ่อนอยู่ แล้วก็ใส่ดินเข้าไป แล้วก็ใส่แบรี่ใส่เห็ดด้วยนะ เรียบร้อย
เออคืนนี้นายช่วยเอาเนี่ยไปทิ้งให้หน่อยนะ
อ๋อได้ แต่ว่าฉันมีไอเดียแล้วเหรอ งั้นก็เปลี่ยนเจ้านี่เป็นบ้านซะเลยอ่ะเอาอะไรมาให้ฉันเนี่ย เอาเอา โอ้ขอบใจ งั้นเปลือกไม้เนี่ยก็จะเอาไว้ตกแต่งสินะ แล้วก็ใส่มอสไว้ด้านบน ว้าว บ้านเนี่ยดูสวยจริงๆเลยนะเนี่ย แล้วก็ใส่เสื่อลงไป เอ๊ะเหมือนจะขาดอะไรไปฮะ อ๋อรู้แล้ว เราจะต้องปลูกต้นไม้ซะหน่อยรดน้ำเลย อ๋อ ใส่น้ำลงไปในถ้วย แล้วก็อาหาร ดี แถมยังมีของเล่นรูปเห็ดอีกด้วย
นี่นี่นี่เสร็จแล้วหรือยังอ่ะ ขอดูหน่อยสิ โอ้ย คือว่าฉันชอบมากเลยอ่ะอ๋อทำเองเหรอเนี่ย สวยจังเลยอ่ะ มานี่มากลับมาหาแม่ลูก
อืม
ชอบบ้านใหม่ไหมลูกเอ้ย เอาไม่ชอบเลยจ้าทำไมอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบไม่ใช่เหรอ แต่ว่าฉันยังไม่เสร็จหรอกนะ
นั่นอะไรอ่ะ อ๋อ รูปน้องหมาใช่ไหมนะ โอ้ยน่ารักเกินไปแล้ว เชิญเลยจ้าอยู่ในบ้านนะ
นั่นไงเจ้าหมาเนี่ยชอบแล้ว
โอ้โห เจอโครงกระดูกแล้วใช่ไหมลูก อันนี้จ่ายเงินค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะ ฮะ ใบไม้ นี่นายเอาไปสิ
ขอบใจ โอ้โห นี่ฉันมีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยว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  ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เออแล้วฉันน่ะ
งั้นก็เอานี่ไปสิยะ ไปทำความสะอาดซะไป เอ๊ะหรือว่าเรา นี่ยังไงล่ะ เปลี่ยนป้ายซะหน่อย มาเปิดร้านสัตว์เลี้ยงที่ต้อนรับกับสี่สาวสี่ท่าดีไหมแม่ไอเดียเรานี่ไม่เบาเลย
สีธาตุเหรอ
ก็ใช่นะสิ ไปกวาดพื้นต่อไปไม่ต้องมายุ่งเลย
โอ้โหเออนี่มันเฮอริเคนหรือไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ ฉันลำเอง เอาไง เออขอบใจ นี่ไปคุยกับลูกค้าดิ
ไม่ทราบว่าต้องการอะไรครับ
อ๋อ ฉันมีกระต่ายใหม่ ช่วยทำบ้านให้มันหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
นี่นายไปเลยไป ไปสร้างบ้านเลย ถ้าเกิดว่าทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมมาถูพื้นด้วยนะ
โอเคงั้นก็มาเริ่มกันเลย เราจะต้องใช้ไม้เนี่ยแหละทำเป็นฐาน เยี่ยมเลยนะ จากนั้นก็พลิกกลับด้าน อ่าฮะแข็งแรงแล้วใช่ไหมเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ระบายสี สีเนี้ยสวยดีจังเนอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ <laughs> เจ้ากระต่ายน้อยนี่ก็น่ารักมากเลยอะ
เอ๊ะแล้วอะไรต่อดีนะอ๋อกรงยังไงล่ะ จากนั้นก็เย็บไปเลย ประตูได้แล้วสวยมาก ที่นี่ก็ตอกตะปูเข้าไป เสร็จเรียบร้อย
Hmm.
หนึ่ง สอง สามเจ๋งไปเลยฮะบันไดของกระต่ายน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Wow!
นี่นี้เป็นไงมั่งอะ
อ่ะน้องกระต่ายเลือกสีได้เลยจ้า อ๋อฉันว่าฉันรู้แล้วนะ งั้นก็ใช้สีขาวก็แล้วกันเนาะ ส่วนบันไดอ่ะเราจะต้องใช้สีเรนโบว์ เอาล่ะวางไว้ตรงนี้ ขอกล่องหน่อยจ้าโอเคเลย แล้วก็ตัดเจ้านี่ออกมาห่อด้วยผ้าสีขาว
Oh.
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาล่ะวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ จากนั้นเราก็ใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่ขวดน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็โรยพื้น ที่นี่ก็ใส่หลังคาได้ และแน่นอนพลังลมน่ะจะต้องมีก้อนเมฆ ฉันนี่มันเก่งจริงๆเว้ยฮู้ฮู้
เน่ อู้งานอีกแล้วนะไม่ทำงาน
โอ้ยก็ได้เจ๊อ่ะอ่ะตรงนี้ก็มีของกินให้น้องกระต่ายแล้วก็ใส่เมล็ดพืช
ฉันว่านะถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเข้ามาเยอะๆแล้วก็เราจะต้องรวยอย่างแน่นอน โอ้แครอทเดี๋ยวก่อนนะ ทำไม แกทำอะไรอ่ะ
เอออุ้ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบ้านแสนสวยเชิญได้เลย เฮ้ยรู้สึกว่าจะชอบนะคะเนี่ยเอาก็แน่นอนสิคะจ่ายมาแพงก็ต้องชอบอ่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยอันนี้ค่ะ
โอ้ ขอบคุณนะครับ
โอ้โหเงินเยอะชะมัดเลยอ่ะอุ๊ยเบนของตก <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปเลยนะคะแล้วเจอกัน
อือหือเล่นใหญ่มากเลยเจเนี่ย
นี่นี่นี่ฉันว่าจะขยายสาขาในว่าไง
นั่นอะไรอ่ะ
เออน้ำเนี่ยนะมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยมันเขียนว่าแท็กซี่หมายความว่าไงเนี่ย เออกลิ่นก็เหมือนน้ำเปล่านะ
ก็นั่นน่ะสิเหมือนน้ำเปล่ามากเลย
ไง สวัสดีสามคนนี้หน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
โอ้ยโอ้ยก็ยังชั่ว เออไม่เป็นไรนะครับ มีอะไรให้ช่วยไหม
คือเต่าฉันต้องการบ้าน
ได้เลยครับ เอาละเอาบ่อปลามาได้เลย แล้วเราก็จะใช้กล่องนี่แหละ เออไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาไม่เอาดีกว่า แบบไหนถึงจะดีล่ะเนี่ย โอ้โหฉันรู้แล้วอืมแบบนี้แหละดีเจ๊งไปเลย เอาละเราจะวางไว้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็สไลเดอร์ลงมา เริ่มจะเสร็จแล้วล่ะนะ เราจะระบายให้เป็นสีขาว และตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วแหมนี่เหมือนน้ำตกจริงๆเลยนะเนี่ยเพียงแค่เราจะต้องวาดรูปสัญลักษณ์น้ำ แล้วก็ใส่หินลงไป ตรงนี้แหละใส่รั้วเลย และตรงนี้ก็จะใส่หินใส่เปลือกหอย น่ารักดี วางเจ้านี่ลงไปแหมน้ำตกเราเนี่ยอลังการเยอะเลยเจ้าปลาตรงนี้ก็วางไว้เป็นถาดแล้วก็ติดสติกเกอร์รูปปลา นี่อยู่ตรงนี้เลยนะนี่แกนี่จะไปไหนอะ
เอออะไรอ่ะ เต่าหนู
ใส่แหลงไปได้เลย แม่ได้เวลาไปปลุกเจ้านายแล้วเจ้านายจ๋าตื่นได้แล้ว
อืม
เต่าน้อยมานี่มาเดินบนนี้เลยนะจ๊ะ
เออแล้วน้ำล่ะฉันอยู่นี่ยังไงล่ะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเองเราจะใส่น้ำลงไปในนี้เลย แค่นี้ใช่ไหม
แล้วก็ใส่ไฟมันจะได้ไม่หนาวไงล่ะครับ
เออโอเค
แล้วก็ <laughs> ปลาสดๆ
อุ๊ยตายแล้วเต่าของฉันชอบมากเลยดูสิ คุณสองคนทำได้ดีมากขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
นี่ค่าจ้างผมอ่ะ
อันนี้อ่ะ
โอ้ยจะพอจ่ายค่าเช่าบ้านไหมเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
โอ้โหรวยใหญ่เลยนะเจ๊แล้วแล้วนั่นใครอ่ะ
มีอะไรจ๊ะ ไง คือแฮมสเตอร์ของฉันนะแย่แล้วล่ะค่ะ
มาเดี๋ยวผมช่วย
ไม่ฉันจะทำเองได้ ขอบคุณค่ะ มานี่ฉันจัดการเองไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยกล่องกรรไกรเจาะรู
Wow!
จากนั้นก็ใส่หลังคาแล้วก็ติดเทปแม่มเลย แล้วก็ใส่ฟาง <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ว่าไงคะ โอ้ยทำไมคุณไม่บอกว่ามันเผาได้อีเบนนายทำอะไรสักอย่างสิจะไม่ไหวแล้ว
มาเดี๋ยวฉันจะสร้างบ้านให้เธอนะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมันก็จะอบอุ่นน่าอยู่เองแหละครับเนี่ย เอาละเราจะใส่ผ้าวอลเปเปอร์ซะก่อน แล้วก็ใส่ทรายลงไปนะฮะและตรงข้างๆเนี้ยก็จะมีภูเขาไฟ จากนั้นก็จะมีล้อเอาไว้เล่นเลยอุ้ยไฟแรงเกินไปหรือเปล่าและตรงนี้ก็เป็นที่ดื่มน้ำและตรงนี้ก็จะเป็นถังดับเพลิง เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะ นี่มันอะไรวะเนี่ย เออเจ๋งเลยงั้นก็เป็นชิงช้าดีไหมเสร็จแล้ว ลองให้เจ้าหนูน้อยเนี่ยมาลองดูไหม
เอ้ยชอบมากเลยชอบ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 ขอบใจนะจ๊ะเบนนายเนี่ยเยี่ยมไปเลยอะ เอาเฮ้ยแฮมสเตอร์ไปไหนอะ
เออแฮมสเตอร์เฮ้ยสวยแล้วทำไงดีวะเนี่ย
ไงคือเสร็จงานแล้วหรือยัง แล้วแฮมสเตอร์ฉันล่ะ เออคือทุกคนทุกคนแฮมสเตอร์อยู่ที่ไหนอะบอกหน่อยสิ
คอมเมนต์ด้วยนะ
ก็นี่ไงแล้วแฮมสเตอร์ มานี่มา ชอบบ้านใหม่ของแกหรือเปล่า ฉันว่าเจ้าหนูเนี่ยชอบนะอันนี้อาขอบใจ
เออครับ
ทานเหรอ <laughs> ตลกอ่ะนายก็เก็บไว้ไป
โอ้เจ๋งเป็นบ้าได้ทองด้วยดีละ
บ๊ายบายค่ะ ฮะเอาคืนมาเลยนะ แล้วก็ไปทำความสะอาดได้แล้วไป
อะไรกันน่ะ
เดี๋ยวฉันขอไปพักร้อนก่อนนะ เงินแค่นี้ก็คงจะพอละมั้ง
เออเจอกันนะเจ๊
เบนตอนนี้นายได้เลื่อนขั้นเป็น manager แล้วนะรับป้ายไปเลย
โอ้ งั้นฉันก็เป็นเจ้านายแล้วอะสิ สงสัยจะต้องหาคนช่วยซะแล้วไม่ได้ครับกำลังหางานอยู่อ่ะไปทำความสะอาดซะไป
อือฮึ